เอาละครับสวัสดีครับหลังจากจบเกมแดงเดือดที่ผ่านมานะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ ตัวรุกทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลนะครับทำไปสองประตูในเกมแดงเดือดนะครับทำให้เจ้าตัวฮะทำลายสถิติเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลิเวอร์พูลครับที่ยิงมากที่สุดในลีกนะครับแซงหน้าล็อบบี้ฟาวเลอร์ฮะตำนานกองหน้าของทีมไปฮะวันนี้เราจะมาดูกันว่าฮะดาวซัลโวสูงสุดที่ยิงในพรีเมียร์ลีกนะครับของสโมสร top six นะครับจะเป็นใครกันบ้างนะครับย้ำนะครับเป็น ยิงเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับไม่รวมพวกตอนเป็นดิวิชั่นหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับข้อมูลมาจาก transfer market dot com ครับ มาเริ่มจากจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกตอนนี้กันครับอย่าง อาร์เซนอลครับสำหรับดาวซัลโวของอาร์เซนอลเนี่ยคงเดากันได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าผลงานของเจ้าตัวเนี่ยสามารถพาอาร์เซนอลครับยิ่งใหญ่หลายฤดูกาลเลยพร้อมกับ อาร์เซนอลครับจบเป็นแชมป์ไร้พ่ายนะครับเขาคนนั้นคือเทเล่อองลีนะครับ เจ้าตัวนะครับทำสถิติลงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประตูนะครับในพรีเมียร์ลีกนับว่าสูงสุดของอาร์เซนอลนะครับโดยดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยเริ่มลงเล่นให้กับปืนใหญ่ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จนถึงปี สองพันเจ็ด ฮะก่อนย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ก่อนจะมีโอกาสฮะกลับมาอาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัวในปี สองพันสิบสอง อีกหนึ่งครั้งนะครับทีมต่อไปกันเลยดีกว่าครับเป็นคิวของทีมอย่างเชลซีกันบ้างครับเรียกว่าช่วงนี้ผลงานอาจจะไม่ค่อยประทับใจสำหรับแฟนบอลเท่าไหร่นะครับสำหรับกุนซือใหม่อย่างเกรแฮมพอตเตอร์นะแต่เมื่อคืนยังดีฮะสามารถเอาชนะบูนเดสเซียดอร์ทมุนด์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับทำให้เข้ารอบต่อไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนดาวซัลโวสูงสุดที่ยิงมากที่สุดให้เชลซีในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจาก อดีตกัปตันทีมแล้วก็ผู้จัดการทีมอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองครับโดยเจ้าตัวฮะยิงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดประตูนะนับเป็นกองกลางที่ยิงประตูได้มากอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียวนะครับโดยเจ้าตัวเริ่มลงเล่นให้เชลซีตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับย้ายมาจากเวสต์แฮมนะครับ จนถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับก่อนเจ้าตัวอำลาทีมนะครับ หลังจากนั้นฮะเจ้าตัวมีโอกาสกลับมาฐานะ กุนซือของทีมครับคุมทีมระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพูดถึงฝีเท้าเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนะครับเป็นกองกลางที่ครบเครื่องนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับความเก่งกาจของเจ้าตัวเนี่ยพาเชลซีคว้าแชมป์มานักต่อนักแล้วนะครับ มาที่ทีมต่อไปกันฮะเรายังคงอยู่ในลอนดอนกันฮะวันนี้ถึงคิวอย่างทีมสเปอร์กันบ้างนะครับโดยดาวซัลโวสูงสุดที่ยิงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกให้กับสเปอร์นั่นก็คือ กัปตันทีมแล้วก็กองหน้าตัวความหวังของทีมตอนนี้อย่างแฮร์รี่เคนนั่นเองครับเคนอยู่กับสเปอร์ตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับแต่ว่าโดนปล่อยตัวไปหลายทีมนะครับก่อนที่จะได้รับโอกาสในการรับใช้ชุดใหญ่ฮะแล้วก็ทำผลงานได้ดียอดเยี่ยมจนถึงทุกวันนี้นะครับเจ้าตัวกดไปแล้วครับสองร้อยหนึ่งประตูนะครับเป็นดาวซัลโวที่ยิงมากที่สุดในลีกให้กับสเปอร์ตอนนี้นะครับและสถิติยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะและคิดว่าเจ้าตัวคงจะเป็นตำนานนะฮะหากว่าไม่ย้ายทีมไปไหนนะครับ หนีจากลอนดอนมาที่เมืองอื่นกันบ้างนะครับ มาที่ทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานครองแชมป์มากมาย แล้วก็เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ โดยทีมนั้นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ โดยดาวซัลโวตลอดกาลของทีมที่ยิงในลีกให้ทีมมากที่สุดนั่นก็คือรูนี่นั่นเองครับ โดยเวย์น รูนี่ฮะย้ายมาร่วมทีมตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับ ก่อนตอนนี้กดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประตูนะครับ นับว่ามากที่สุดที่ยิงในลีกให้กับทีมนะครับ โดยรูนี่เนี่ยเป็นกำลังหลักในยุคของ สุดยอดกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับที่พาแมนยูกวาดแชมป์มามากมายหลายรายการนะครับ มีทั้งลูกยิง overhead kick หรือว่าลูกยิงที่เป็นภาพติดตาให้เราได้เห็นนะครับ ก่อนในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจะกลับไปเล่นให้เอเวอร์ตันทีมที่ ทำให้เจ้าตัวแจ้งเกิดนะครับ แล้วก็ปิดตำนานการเป็นดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับ มาที่ทีมร่วมเมืองเพื่อนบ้านแมนเชสเตอร์นะครับ เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับ โดยดาวยิงสูงสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยิงในลีกให้ทีมมากที่สุดครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากพี่บ่าวครับเซลโกกุนอาเกโรนั่นเองครับ โดยอาเกโรฮะย้ายมาร่วมทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ กลายเป็นกำลังหลักนะครับที่พาแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครั้งแรกนะครับ ผู้คนน่าจะจำได้นะครับ เป็นลูกยิงในช่วงทดเจ็บนะฮะ แล้วก็พาทีมคว้าอีกหลายๆแชมป์นะครับ โดยตอนที่เจ้าตัวค้าแข้งให้กับแมนซิตี้เนี่ยยิงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ลูกในลีกนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจครับย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนานั่นเองครับ ก่อนที่จะเกิดโชคร้ายนะครับ เจ้าตัว ตรวจพบอาการผิดปกติในร่างกายนะทำให้ต้องปิดฉากอาชีพการค้าแข้งไปได้ไม่นานนี้เองครับ มาปิดท้ายกันด้วยสโมสรอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ ครับ โดยเจ้าของสถิตินั้นเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เพิ่งกล่าวมาช่วงต้นคลิปนะครับ โดยเจ้าตัวนะครับเพิ่งทำลายสถิติ เป็นดาวยิงสูงสุดที่ยิงในลีกให้กับลิเวอร์พูลนะครับแซงหน้าร็อบบี้ฟาวเลอร์ไปนะครับ โดยซาลาห์เพิ่งกดไป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประตูในลีกนะครับ แล้วก็คาดว่าสถิตินี้น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวยังอยู่ในเส้นทางการค้าแข่งให้กับหงส์แดงนะครับ โดยซาลาห์นะครับเป็น หนึ่งในแนวรุกที่เจอเก้นคล็อปไว้วางใจให้เป็นกำลังให้เป็นกำลังหลักนะครับให้ทีมตลอดมานะครับ แล้วก็ซาร่าเนี่ยผมให้ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งของสโมสรลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ